Training นะครับ หรือว่าการฝึกซ้อมนักเตะ เรามาดูที่หน้าต่างด้านซ้ายก่อน เราก็จะเห็นนักเตะนะครับ ในช่องของ Major Minor นะครับ Third แล้วก็ อี ที ซี ตรงนี้เราจะไม่เห็นนักเตะที่เป็นอยู่ในชุดตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับ เพราะว่านักเตะตัวจริงและตัวสำรองเนี่ยเนี่ยมาดูจาก line up ตรงนี้ เราจะเห็นว่านักเตะตรงพวกนี้ทั้งหมดอ่ะสิบแปด ตัวเอามาฝึกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะฝึกตัวไหนเนี่ยย้ายมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูด้านขวาก็จะเห็นในช่องของ Training ตรงนี้ Select ก็คือเลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีฝึกอะไรบ้าง อันแรกคือ Stat นะครับ Stat แล้วก็อันที่สองเป็น Ability แล้วก็เป็น Youth มีฝึก สาม แบบนะครับ มาดูทีละอัน หนึ่ง Stat ก็จะเป็นเรื่องของการฝึก เขาเรียกฝึก EXP เดี๋ยวเรามาอ่านดูนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ จี เค ก็คือฝึกในส่วนของ จี เค นะครับ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะครับ N นี่ก็คือเป็นวันนะครับ จบวันที่ ยี่สิบสี่ อ่า หนึ่ง ก็คือ อ่า หนึ่งนาฬิกานะครับ ห้าสิบสาม นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนที่ผมพูดอยู่นี้ก็ ห้าทุ่มนะครับ ก็อีก สอง ชั่วโมงจะเสร็จนะครับ ตีหนึ่งห้าสิบสามพอดี แล้วก็ตรงนี้ใช้คอสในการฝึกฝึกซ้อมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย G Effect ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีผลเอฟเฟกอะไรนะครับ ส่วน Training Detail ก็คือรายละเอียดว่าฝึกแล้วเราได้อะไรนะครับ คือได้รับ จี เค ในส่วนของ EXP ในส่วนของ Go เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เป็นการสุ่มได้ EXP ในระหว่างนี้ แล้วก็ stat ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะอยู่กับอายุและก็ศักยภาพนะครับ เฉพาะผู้รักษาประตูเท่านั้นก็คือการฝึกแบบ จี เค ก็ฝึกได้แค่ Go นะครับ แล้วก็นอกจาก จี เค แล้วเนี่ยเรามาดูมี Offense อ่า ก็จะฝึกเป็นตำแหน่งก็เอาตำแหน่งอะไรก็ได้ฝึกนะครับ แล้วก็เนี่ยเหมือนเดิม แล้วก็จะบอกว่าได้รับค่า EXP เท่าไหร่ การฝึกก็จะมีเนี่ยครับ มันมีฝึกตามเขาเรียกค่า status หรือว่าค่า stat ของเราก็คือเป็น offense technical mental physical defense ฝึกแล้วไปเพิ่ม EXP ตรงนี้นะครับ อย่างเนี้ยศูนย์ทับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าเราฝึกเกินปุ๊บเนี่ย ถ้าได้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปุ๊บเนี่ย level up เรากด up ได้ทันทีนะครับ อ่ะ เรามาดู อันนี้ก็คือเป็นมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ การฝึกในแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เลเวลหนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่งแตกต่างกันที่ระยะเวลาอย่างเลเวลหนึ่งเนี่ยสองชั่วโมงนะครับ ได้ EXP หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เลเวลสอง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ได้ EXP ขึ้นไปถึง เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยนะครับ แล้วก็อ่าเลเวลสามก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง วันเต็มๆเนี่ย จะได้ค่า EXP หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้ามีเวลานั่งดูตลอดก็ฝึกทีละ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง แล้ ก็ถ้าจะไปนอนหรืออะไรก็เนี่ยครับข้ามวันก็ สิบสอง ชั่วโมงก็ได้ หรือไม่ค่อยมีเวลาก็ฝึกยาวไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ อันนี้เป็นการฝึกแบบเพิ่ม EXP ในส่วนของ Stat การฝึกแบบที่ สอง ก็คือการฝึกในส่วนของ ability หรือว่าเป็นความถนัดใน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 ด้านของตำแหน่งต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า มันมีตำแหน่งให้เลือกก็คือ เนี่ยครับมี แอล ดับเบิลยู ก็คือ left wing มี forward นะครับ มี อาร์ ดับเบิลยู right wing มี cm Central midfield นะครับจนไปถึงเนี่ยกองหลัง back back defense midfield goal พวกเนี้ยครับ มีฝึกทุกตำแหน่ง แต่ว่าฝึกเนี่ยมันก็จะเป็นลายตำแหน่งของมัน อย่างเช่น ผมอาลองจิ้มไปที่ forward ปุ๊บ จะเห็น ว่าเป็น position forward อันนี้อันนี้คือตำแหน่งที่ฝึกได้นะครับ แต่ว่าความชำนาญเนี่ยมันเขาเรียกว่าฝึกซ้อมในตำแหน่งก็คือ striker left wing right wing ก็คือทั้งแถว ทั้งแถวเรียกว่าทั้งแถวกองหน้าทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ค่าความถนัด มันไปเพิ่มตรงไหน ก็คือเวลาคลิกขวาที่นักเตะเราจะเห็นตรงเนี้ย อ่าเขาเรียกอันนี้อันนี้คือค่าความถนัดของนักเตะ มันเต็มร้อยนะครับ มันเต็มร้อยก็คือ ถ้าฝึกจนเต็มร้อยแล้วเนี่ย มันมันก็จะฝึกเพิ่มไม่ได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่เต็มเนี้ย อันนี้ผมคลิกชี้ที่ ซี บี นะครับ ความถนัดคือ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด คือเกือบเต็มละ มันจะได้ระดับ A แต่ถ้าเกิดอันนี้คือ D ระดับ D ก็คือ สามสิบสองจุดหนึ่ง คือน้อยมาก ถ้าจับนักเตะมาเล่นตรงนี้ก็จะไม่ถนัด อ่า เราก็จะฝึกสมมุติว่าจะฝึกกองหลังก็จะฝึกตรงเนี้ย นะครับ ให้มันเพิ่มขึ้น นะครับ เลือกได้นะครับ แล้วก็ฝึกอันที่สามก็จะเป็นการฝึกนักเตะเยาวชนนะครับ มีเวลามีอะไรบอกเหมือนกัน แต่ว่าแยกเป็นตำแหน่งตรงเนี้ย มันจะบอกเลยว่าเราเป็นตำแหน่งอะไร ควรจะฝึกอะไร นะครับ การฝึกตำแหน่งไหน อย่างเช่นอ่ะสมมติผมเลือก Central Midfield แล้วกัน มันก็จะบอกว่า พัฒนาเยาวชนเพื่อเป็น Central Midfield นะครับ หรือว่ากองกลางเนี่ยแหละ stat ที่สูงอยู่แล้วจะมีโอกาสเพิ่มน้อย แล้วก็เฉพาะอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เลเวลต่ำกว่า สี่ เท่านั้น นะครับ อายุถ้าเกิดเกิน ยี่สิบ เนี่ย มันจะฝึกไม่ได้นะครับ แล้วก็เลเวลเนี่ย ตัวดาวเนี่ยต้องต่ำกว่า สี่ ด้วย คือเท่าที่ลองก็น่าจะ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยฝึกได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม status อะไรบ้าง นะครับ มันจะเพิ่ม status ตรงๆเลยไม่ได้เพิ่ม EXP นะครับ ก็ในส่วนของ passing นะครับ off the ball นะครับ technique decision anticipation นะครับ การฝึกทั้งหมดก็จะมี สาม แบบ เดี๋ยวผมลองฝึกให้ดูแล้วกัน อ่า เดี๋ยวผมเลือกการฝึกแบบส่วนใหญ่ที่ฝึกกันก็คือในเรื่องของ เป็น EXP แล้วกันนะครับ ผมเลือกอ่าเป็น defense นะครับ ก็ใช้เงิน เก้าพัน ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ได้ EXP เท่านี้ ผมดับเบิลคลิกไปปุ๊บ มันก็จะใส่ไปแล้วว่าฝึก defense แล้วคราวนี้ผมก็ต้องเลือกนักเตะ นะครับ จากชุดตรงเนี้ย อันนี้ที่ผมแยกก็คือแบบ major ตรงนี้นักเตะกดการ์ดเยอะ สุ่มออกมาเยอะนะครับ ผมก็เลยอาจจะย้ายนักเตะที่จะฝึกเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อแยก นะครับ อ่ะ อันนี้ผมฝึก defense ผมเอาอะไรเดีย สองคนนี้แล้วกัน เข้าไปฝึก เอาผม ยังไม่ลงทะเบียนดีกว่า เอาตัวนี้อ่าผม ผมอยากเอาตัวนี้มาฝึกหนึ่งตัวละ ผมเอา คนนี้ตัว ซีเฟนลีดนะครับ ไปฝึกนะครับ จะเห็นว่ามันก็จะบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่วันไหนนะครับ ใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของไอเทมตรงเนี้ย มันสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาไอเทมอะไรเข้ามาช่วยนะครับ อย่างนี้ก็คือ เพิ่มผลของการฝึกฝนเป็นสองเท่านะครับ ก็คือเราได้ EXP เท่าไหร่มันจะคูณสองให้นะครับ ค่อนข้างดีมาก นะครับเนี่ยเวลาใช้กด double click เข้าไป ถ้าไม่เอาก็กดออก อันนี้ลดเวลาฝึก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ player บวกสอง นะครับ บวกสองคือยังไง สมมุติผมใช้นี้ปุ๊บ มันเปิดช่องตรงนี้อีกสองช่องแล้ว ผมสามารถยัดนักเตะเพิ่มเข้าไปได้ อ่า อันนี้เป็นสามคนละ อย่างเงี้ยครับ พวกนี้อันนี้คือตัวอย่าง อ่ะสมมุติผมไม่เอา ออกปุ๊บ ผมเปลี่ยนแล้ว ผมใช้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ เวลาตรงนี้จาก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ มันจะลดลงเหลือ แปด ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที หลังจากนั้นเราก็กด start มันก็จะบอกว่ามีผู้เล่น สอง คนอยู่ในระหว่างการฝึกนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน G นะครับ ต้องการฝึกหรือไม่กดโอเคปั๊บ มันก็จะนับถอยหลังละเวลาตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าเราฝึกไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย ส่วนด้านล่างเนี่ยผมฝึกเอาไว้ละ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ฝึกไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เวลานะครับยังเหลืออีก สาม ชั่วโมงเพราะนี้ผมฝึกนาน จะเห็น message ตรงนี้ก็คือ ข้อความเขียนว่า Training เวลาลดลง สิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจาก ไอ พี Bonus ก็คือ ถ้าเกิดเราเล่นในร้านเกมเนี่ย ก็จะฝึกฝนใช้เวลาฝึกฝนลดลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าฝึกเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ มันก็จะขึ้นว่า Training complete เราก็กด End ออกมา ถ้าไม่กด End มันก็ยังเหมือนกับมันยังคาอยู่นะครับ มันฝึกไม่เสร็จ ผมลองฝึกในส่วนของอ่า Youth ให้ดูนะครับตะกี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทีนึง Youth ตรงนี้นะครับ ฝึกเอาไว้นะครับ นานละ เสร็จละ ตอนนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูว่ามันเพิ่มอะไรบ้างแบบ Youth กด End มาปุ๊บนะมันบอกเลย ฝึกแบบ Youth เนี่ยมันจะเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่ม status ตรงค่าแต่ละค่าเนี่ยตรงๆเลย มันไม่ต้องเอา EXP ไปอัพไม่ต้องอะไรเงี้ย ผมฝึกไอตัวเนี้ยสองทับเจ็ดเนี่ยมันฝึกได้อีกเยอะนะครับ มันเพิ่มทีหนึ่ง passing เพิ่มจาก เก้า ไปเป็น สิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็ off the ball นะครับ จาก แปด ไปเป็น สิบ นะครับ บวก สอง แล้วก็ decision จาก หก ไปเป็น เจ็ด ส่วนอันนี้นะครับ นักเตะตัวนี้ก็จะเห็นว่า passing นะครับ บวก หนึ่ง off the ball นี่บวกทีสาม decision บวก หนึ่ง ผมเคยเห็นบวกบางทีบวกไป ห้า บวกไป หก เลยก็มีนะฝึกทีเดียว ซึ่งนักเตะเยาวชนเนี่ยเขาบอกว่าฝึกตรงนี้เราจะคุ้มมากๆนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะบอกว่าฝึกเสร็จแล้ว นะครับ status อะไรก็เพิ่มขึ้น นะครับ มันเพิ่มขึ้นละ พวกนี้นะครับ สล็อตเนี่ยปกตินะครับ เริ่มมาเนี่ยมันจะให้ฝึกได้แค่สามอันนะครับเนี่ยสามอัน แต่ถ้าเกิด เราอยากฝึกเพิ่มนะครับ ก็ต้องใช้ไอเทมอีกเช่นกัน ตอนนี้ผมใช้ไปสองช่องแล้ว เดี๋ยวมาดูตรงเนี้ยมันจะบอกว่าสามารถซื้อไอเทมเพื่อเพิ่มสล็อตการฝึกฝนได้ ผมกดเข้าไปปุ๊บ มันบอกว่า อ่าระยะเวลาสามวัน นะครับ ก็คือถ้าผมกดใช้ปุ๊บ ผมจะมีอีกช่องเนี่ยมาให้กดฝึก ได้นะครับ ก็สามารถอย่างเงี้ยผมก็จะไปฝึกอะไรอีกก็ได้นะครับ ถ้าผมมีนักเตะที่ต้องต้องการฝึกเยอะ ก็เอามาเรียงกันฝึกได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราก็ต้องเอานักเตะพวกนี้มาฝึกฝนด้วย เพื่อที่จะ up level ต่อไปนะครับ อย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่างเจ็ดทับแปดมันจะขึ้นไปเป็นแปดได้ไง ก็คือนอกจากเล่นธรรมดาแล้วเนี่ยต้องเอานักเตะมาฝึก นะครับ มันจะเพิ่มไวกว่า แล้วก็นี่จะเป็นส่วนของการ training นักเตะหรือว่าการฝึกซ้อมนั่นเองครับผม